สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตกันนะครับ โดยเราจะสร้างอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ตรวจสอบความมีประจุไฟฟ้าของสิ่งของที่นักเรียนสนใจได้ อุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คืออิเล็กโทรสโคปครับ อิเล็กโทรสโคปอย่างง่ายของเราจะใช้อุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่ายตามบ้านหรือในห้องปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น แก้วพลาสติกใส แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ คลิปหนีบกระดาษ แผ่นใสสำหรับเขียน และกระดาษทิชชู่ครับ การสร้างอิเล็กโทรสโคปอย่างง่าย หนึ่ง เจาะรูที่ก้นถ้วยพลาสติกใส เพื่อใช้เสียบคลิปหนีบกระดาษ สอง ดัดคลิปหนีบกระดาษให้มีลักษณะดังนี้ แล้วเสียบเข้าไปในถ้วยพลาสติก สาม ตัดอลูมิเนียมฟอยล์ให้เป็นแถบเล็กๆ แล้วนำไปแขวนที่คลิปหนีบกระดาษในถ้วย สังเกตการวางตัวของแถบอลูมิเนียมฟอยล์ วิธีการทดลอง หนึ่ง ถูแผ่นใสด้วยกระดาษทิชชู่หลายๆ ครั้ง แล้วนำแผ่นใสไปจ่อใกล้ๆกับคลิปหนีบกระดาษบนถ้วย แต่อย่าให้สัมผัสกัน สังเกตการวางตัวของแถบอลูมิเนียมฟอยล์ สอง ลองเลื่อนแผ่นใสเข้าใกล้และออกห่างจากคลิปหนีบกระดาษ สังเกตการวางตัวของแถบอลูมิเนียมฟอยล์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร สาม ขณะที่เอาแผ่นใสเข้าใกล้คลิปหนีบกระดาษ ให้เอานิ้วแตะที่คลิปหนีบกระดาษสักครู่ แล้วจึงเอานิ้วออก จากนั้นจึงเอาแผ่นใสออก สังเกตการวางตัวของแถบอลูมิเนียมฟอยล์ว่าเป็นอย่างไร สี่ เอานิ้วไปแตะที่คลิปหนีบกระดาษ สังเกตการวางตัวของแถบอลูมิเนียมฟอยล์ สรุปสิ่งที่ได้จากการทำกิจกรรมนี้ หนึ่ง วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าแสดงสมบัติทางไฟฟ้าได้ ก็คือการเอาวัตถุสองชนิดมาถูกัน โดยทั่วไปหลังการถู วัตถุหนึ่งจะมีประจุไฟฟ้าสุทธิเป็นบวก ในขณะที่วัตถุอีกชนิดหนึ่งจะมีประจุไฟฟ้าสุทธิเป็นลบ สอง การเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้า เมื่อนำแผ่นใสที่ถูกับกระดาษทิชชู่มาวางใกล้ๆกับคลิปหนีบกระดาษ จะสังเกตเห็นว่าแถบอลูมิเนียมฟอยล์จะกางออก ที่เป็นเช่นนี้เพราะเมื่อนำแผ่นใสซึ่งมีประจุไฟฟ้ามาวางใกล้ๆกับคลิปหนีบกระดาษ ประจุไฟฟ้าบนแผ่นใสจะดึงดูดประจุชนิดตรงข้ามที่อยู่ในคลิปหนีบกระดาษ และผลักประจุชนิดเดียวกันให้ห่างออกไปยังแถบอลูมิเนียมฟอยล์ ที่แถบอลูมิเนียมฟอยล์ซึ่งมีประจุชนิดเดียวกันกับแผ่นใสจึงผลักกัน แถบอลูมิเนียมฟอยล์จึงกางออก การนำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าเข้าใกล้ตัวนำไฟฟ้า จะทำให้เกิดประจุชนิดตรงข้ามที่ด้านใกล้ของตัวนำ และเกิดประจุชนิดเดียวกันที่ด้านไกลของตัวนำ การทำให้เกิดประจุในลักษณะนี้เรียกว่าการเหนี่ยวนำไฟฟ้า สาม การถ่ายโอนประจุไฟฟ้า เมื่อนำแผ่นใสที่มีประจุไฟฟ้าเข้าใกล้คลิปหนีบกระดาษ แถบอลูมิเนียมฟอยล์จะกางออก แต่เมื่อเอาแผ่นใสออกไป แถบอลูมิเนียมฟอยล์ก็จะหุบลงตามเดิม แสดงว่าประจุสุทธิบนแถบอลูมิเนียมฟอยล์ยังคงเป็นศูนย์ หรือมีจำนวนประจุบวกเท่ากับประจุลบ แต่เมื่อทำให้แถบอลูมิเนียมฟอยล์กางออกโดยการเหนี่ยวนำไฟฟ้า แล้วใช้นิ้วแตะที่คลิปหนีบกระดาษ โดยที่ยังมีแผ่นใสอยู่ใกล้ๆคลิปหนีบกระดาษ แถบอลูมิเนียมฟอยล์จะหุบลง เมื่อเอานิ้วที่แตะออกและเอาแผ่นใสออก แถบอลูมิเนียมฟอยล์จะกางออกเหมือนตอนที่เหนี่ยวนำด้วยแผ่นใส แสดงว่าขณะนี้แถบอลูมิเนียมฟอยล์มีสภาพเป็นประจุไฟฟ้าไม่เป็นกลางอีกต่อไป ทั้งนี้เนื่องจากมีการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าระหว่างนิ้วมือกับคลิปหนีบกระดาษ ทำให้ปลายแถบอลูมิเนียมฟอยล์เป็นกลางชั่วขณะ แต่ที่ปลายคลิปหนีบกระดาษที่ใกล้กับแผ่นใสยังคงมีประจุไฟฟ้าที่ถูกเหนี่ยวนำไว้อยู่ เมื่อเอานิ้วมือและแผ่นใสออก ประจุที่ถูกเหนี่ยวนำนี้จึงกระจายไปทั่วแถบอลูมิเนียมฟอยล์ทำให้แถบอลูมิเนียมฟอยล์กางออกครับ ในวันนี้นักเรียนก็ได้ลองทำอิเล็กโทรสโคปอย่างง่าย จากอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่ายทั่วไป เพื่อใช้ตรวจสอบความมีประจุของวัตถุที่นักเรียนสนใจ นักเรียนลองไปทำดูที่บ้านนะครับ